ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่แยกคอหงส์ถนนกาญจนวนิชค่ะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งในจุดที่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยประจำการอยู่พร้อมกับเรือท้องแบนเพื่อที่จะอพยพคนจากด้านใน โดยเฉพาะบริเวณนี้จะเป็นโซนของถนนเพชรเกษมค่ะ ซึ่งตอนนี้เองก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องค่ะ หากเกิดว่ามีการอพยพคนออกจากย่านนี้ก็จะมีการถูกขนส่งต่อไปยังที่ศูนย์อพยพชั่วคราวค่ะ ซึ่งบริเวณนี้เองเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างศูนย์อพยพที่อยู่ระหว่างที่ค่ายเสนานรงค์กับอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ศูนย์กีฬาและสุขภาพของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ อยากให้ตอนนี้อยากชวนคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณนี้ค่ะ เราจะเห็นค่ะว่าจะมีรถของทางกู้ภัยจากหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ ที่จะเข้ามาประจำจุดแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาหมุนเวียนเพื่อที่จะมาคอยช่วยเหลือแล้วก็ อาสาช่วยเหลือประชาชนค่ะ ภารกิจหลักๆ วันนี้เน้นในเรื่องของการอพยพ คนออกจากพื้นที่ประสบภัย โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่ เฉพาะโซนนี้จะรับผิดชอบในส่วนถนนเพชรเกษม แล้วก็ชุมชนย่านนั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำก็ท่วมสูง แล้วก็ยังคงมีน้ำที่ไหลเชี่ยวแรงค่ะ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคหลักๆ ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้บอกมานะคะ ค่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะอย่างที่เห็นค่ะ ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย มีรถขนส่ง ที่ลักษณะจะเป็นรถยกสูงลำเลียงพวกสิ่งของบริจาคมาให้กับที่ศูนย์พักพิง ซึ่งตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นในส่วนของค่ายเสนานรงค์ค่ะ ค่ะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่มีการช่วยเหลือแล้วก็ อพยพผู้ประสบภัยกันออกมานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดแล้วก็ภาพที่เราจะเห็นตลอดทั้งวันนี้ค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ในช่วงค่ำในส่วนของพื้นที่น้ำท่วมก็จะถูกตัดกระแสไฟฟ้าทั้งหมดค่ะทำให้อุปสรรคในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งพวกเขาบอกว่าจะทำงานจนกว่าจะหมดแรงค่ะ แล้วก็จะเข้าไปในพื้นที่ให้มากที่สุด ก็จะใช้วิธีการปูพรมไปในทุกๆพื้นที่ที่มีการร้องขอ เพราะว่าไม่สามารถเฉพาะเจาะจงบ้านไหนหรือจุดไหนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่และต้องการอพยพออกมาตอนนี้ให้ใช้วิธี ถ้าหากเห็นเรือกู้ภัยนะคะ ให้ใช้วิธีเคาะโบกตะโกน เพื่อจะขออพยพออกมาด้วยค่ะ ค่ะและค่ำคืนแบบนี้นะคะ อุปสรรคสำคัญก็คือในเรื่องของการมองเห็นอาจจะยากลำบากนอกจากนี้ยังต้อง ดูแลในส่วนของสิ่งกีดขวางที่อาจจะกระทบกับเรือแล้วก็ทำให้เรือเสียหายด้วยค่ะ ก็เป็นอีกอุปสรรคสำคัญที่ ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นค่อนข้างยากลำบากค่ะ ค่ะและจากการสังเกตการของดิฉันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ระดับน้ำตอนนี้ค่ะ ถือว่าลดลงบ้างแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะลดลงอย่างช้าๆค่ะ นี่ค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศการทำงานของพี่ๆกู้ภัยที่ถือว่าเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆค่ะแต่ว่าหลังไมค์หรือว่าช่องทางต่างๆก็พบว่ายังคงมีการขอความช่วยเหลือเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ว่าเมื่อมีการพูดคุยกับในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะว่าอาจจะเข้าไปช่วยแบบเฉพาะเจาะจงไม่ได้ค่ะตอนนี้ต้องใช้วิธีการปูพรมค่ะ ค่ะแล้วก็จากการสังเกตนะคะจะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเข้ามาทั้งระดมทั้งกำลังแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นกว่าวันแรกๆเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศล่าสุด ตอนนี้นะคะ อีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นบรรดากลุ่มญาติๆค่ะที่เขาพยายามเข้ามาติดต่อตามหาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพี่ๆกู้ภัยว่าขอให้เข้าไปช่วยญาติๆของพวกเขาที่อาจจะติดต่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ในโซนนี้พวกเขาก็บางคนก็มารอลุ้นกัน อย่างมีความหวังนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะล่าสุดตรงนี้ก็คือมี เรือท้องแบนอพยพ ผู้ประสบภัย ค่ะอพยพผู้ประสบภัยออกมาค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการ ขนย้ายกันไปที่ศูนย์อพยพนะคะโดยกำลังทหาร ค่ะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าการทำงานเป็นไปอย่างยากลำบากจริงๆค่ะ นี่ค่ะเป็น ภาพบรรยากาศสดๆก็คือพี่ๆกู้ภัยก็จำเป็นจะต้องส่องไฟกันออกมาด้วยค่ะเพราะว่าในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมก็จะถูกตัดกระแสไฟ ก็จะ ต้องช่วยเหลือท่ามกลางความมืดค่ะ ค่ะอย่างตรงนี้นะคะระดับน้ำก็ยังสูงประมาณ30เซนติเมตรค่ะและถ้าตรงไปอีกค่ะจำเป็นจะต้องใช้เฉพาะรถยกสูงของเจ้าหน้าที่ทหารเท่านั้นค่ะถึงจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็น บรรยากาศ ล่าสุดของ ที่ บริเวณแยกคอหงส์นะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าทั้งพี่ๆกู้ภัยแล้วก็หน่วยงานต่างๆนั้นทำงานกันอย่างเต็มที่จริงๆค่ะแล้วก็จะทำงานกันแบบนี้ไปตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่บริเวณแยกคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ